KONDOsan.
ในวันอาทิตย์ที่สดใส เจ้าพวกลูกแพะกำลังพักผ่อนที่บ้าน แพะช่างฟันกำลังเบื่อ เพราะเขาหาคำตอบที่ถูกของปริศนาไขว้ไม่ได้
เฮ้ย ฉันคิดไม่ออกเลยอ่ะ นี่ช่วยคิดหน่อยสิ
ได้ อะไรล่ะ
ชื่อเมืองที่ยาวที่สุดในโลกมันมี7ตัวอักษรน่ะ
ชื่อเมืองที่ยาวที่สุดที่มี7ตัวอักษร มันไร้สาระน่า
ไม่เป็นเมืองที่รู้จักกันดีด้วยนะและมี7ตัวอักษรปริศนาไขว้บอกเอาไว้มันเป็นเมืองที่มีชื่อยาวที่สุดในโลกอ่ะ
ตอนนี้ได้ตัวอักษรสักตัวไหม ดูคำถามตั้งแต่ข้อแรกจนถึงข้อสุดท้ายสิ
ดูแล้วมันเริ่มต้นด้วยตัว B
ลูกแพะน้อยถามแม่ของพวกมันที่เพิ่งเดินเข้ามาในห้อง
เมืองหลวงของประเทศไทยกรุงเทพชื่อของเมืองในภาษาไทยมีตัวอักษร166ตัวทีเดียวนะจ๊ะแต่ว่าโลกรู้จักเมืองนี้ในนามกรุงเทพนะ
ต้องเขียนออกมายาวมากแน่
<laughs>
ในขณะเดียวกันหมาป่ากำลังแอบมองทางหน้าต่างพยายามแอบฟัง
โอ้ว้าวแม่หมาป่ามาที่หน้าต่างอีกแล้วอ่ะหาห้องให้เขาเลยดีไหมเขาจะได้เป็นพี่คนโตของเราไปเลยอ่ะ
เฮ้ยฉันชอบความคิดของนายเดี๋ยวฉันจะรีบไปเก็บของและกลับมาเดี๋ยวนี้เลย
หยุดเลยเจ้าหมาป่าเราแค่พูดเล่นนะ
ไม่นะฉันเชื่อคุณจริงๆนะ
เด็กๆแม่ว่าเราไปเที่ยวเมืองสวยๆนี้ได้นะ ดีไหม
เย้
ไม่ได้เราไม่อนุญาตให้นายไปด้วยอยู่ที่ฟาร์มนี่แหละ
แต่ขอร้องนะ นะ
ไม่ได้ทุกครั้งที่นายไปด้วยต้องมีเรื่องทุกทีเลยที่นั่นมีทองเยอะด้วยทุกที่ที่เราจะไปและพอนายเห็นทองก็จะเป็นบ้า
ฉันสัญญาจะไม่หยิบอะไรเลยฉันไม่ชอบทองแล้วนะขอร้องได้โปรด
ก็ได้นี่เป็นโอกาสสุดท้ายไปเตรียมตัวเถอะไป
ประติมากรรมทองเหรอทุกอย่างเป็นทองทั้งหมดโอ้พระเจ้า นี่มันจะเป็นทริปที่ดีที่สุดของฉันเลยฉันจะได้เก็บรูปปั้นทองระยิบระยับให้กับตัวเองสักทีเยี่ยมไปเลย <laughs>
ในที่สุดวันออกเดินทางก็มาถึง ทุกคนได้ขึ้นรถไฟไปกรุงเทพ
อ๋อเด็กๆจ๊ะวันแรกในเมืองของเราแม่จะพาไปที่ที่น่าสนใจมากแม่หวังว่าจะชอบนะ
ตลาดน้ำนี่นา
ตลาดน้ำเหรอแต่ฉันเกลียดน้ำมันจะไม่ดีกว่าเหรอถ้าเราไปดูทองกันอย่างน้อยฉันก็พร้อมกับเรื่องนั้น
แม่แพะและลูกๆของเธอนั่งเรือพายด้วยความตื่นเต้นและซื้ออาหารจากในตลาด
อุ๊ยขอโทษนะแต่แดงเป็นสีของนาย
อยากกินผลไม้ไหมฮะ
ไม่เห็นอยากกินเลย
แล้วอาหารพวกนี้ล่ะว่าไง
ไม่ฉันไม่อยากกินเลยนะฉันไม่หิวด้วยอ่ะ
โอ้แย่แล้วหมาป่าป่วยหรือเปล่าเนี่ยนี่เป็นครั้งแรกที่ฉันได้ยินว่านายพูดว่านายไม่หิวอ่ะนะ
บางทีอาจเป็นเพราะเรือก็ได้ตอนที่ไปเวียดนามเขาก็กลัวมากเลยนี่นาจำได้ไหม
ฮ่าฮ่าฮ่าจริงด้วยอ่ะ
หลังจากไปตลาดพวกลูกแพะน้อยได้นั่งรถตุ๊กๆชื่อดังเพื่อไปเที่ยวเมืองระยะสั้นๆพวกลูกแพะน้อยสนุกกับทริปนี้มากแต่หมาป่าไม่มีความสุขเอาซะเลย
เอ้ย เอ้ยน่าเบื่อจริงๆเลย แล้วเมื่อไรเราจะไปดูรูปปั้นกันสักทีละเนี่ย เฮ้ย
นายเอาแต่บ่นนะหมาป่าเดี๋ยวก็ไปแล้วอดทนหน่อย
หมาป่าสดชื่นหน่อยเราอยู่ในวัดโพ วัดที่เป็นที่ประดิษฐานของพระนอนทองคำไงล่ะ
วู้ฮู้
อ้าว
ทองคำที่ฉันตั้งตารอ คือว่าขอโทษนะฉันตั้งใจพูดคำว่าวัดตั้งหาก
ว้าวดูสิว่าพระทองคำนี้ใหญ่ขนาดไหนอะ
ไหน ไหนโอ้แย่ละฉันแบกมันไปด้วยไม่ไหวแน่ๆจะแบกไหวไหมนะเนี่ยโถลองดูหน่อยแต่โอ้ มันเป็น ไปไม่ได้ มันไม่ขยับเลยสักนิดเดียวโอ้โหโทษทีนะแถวนี้พอจะมีก้อนทองคำที่ฉันเอาใส่กระเป๋าได้บ้างไหมล่ะฮะ โอเคโอเคอย่าหัวเสียเอามันไม่มีปัญหาหรอกนะ <laughs> มีทองอยู่ทุกที่เลยแต่ว่าฉันหาชิ้นเล็กๆไม่ได้มันไม่แฟร์เลย
เด็กๆฟังนะที่วัดโพยังมีอีกเรื่องหนึ่งนะที่นี่เป็นมหาวิทยาลัยแห่งแรกในประเทศไทยที่เริ่มสอนการนวดแผนไทยโบราณเราไปนวดกันดีไหม
เย้
เบาๆแปลว่าอ่อนโยนและหนักๆแปลว่าแรงหน่อยในภาษาไทยอย่าลืมพูดว่าเบาๆถ้าอยากให้นวดเบาเวลาที่เขาถามตอนนวดนะลูก
ได้
เบาเบาหนัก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 เบาเบา ง่ายออกจะตายไปฉันทำได้อยู่แล้วนะ หนักหนักนวดเลยครับ เอาโอ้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 หยุดนะ หนักหนักโอ้ยช่วยด้วย
<laughs> ให้ตายสิหมาป่า <laughs> อ๋อ <laughs> ในที่สุดเราจะจบทริปนี้ที่วัดไตรมิตร วัดของพระพุทธรูปทองคำ
เอ๊ะหมาป่านายคิดว่ามาไหวไหม
เด็กๆจ๊ะ พระพุทธรูปในวัดไตรมิตร มีอายุถึง700ปีเลยนะ น้ำหนัก 5.5 ตัน และทำมาจากทองคำแท้หมาป่า หวังว่านายจะไม่พยายามยกหรอกนะ
เอานั่นตลกเกินไปแล้วถึงกับหัวเราะ
ฮะ <laughs>
โอ้ คือ ไม่ <coughs> ฉันก็แค่เช็ดเฉยๆเท่านั้นเองกันนะ
โถ หมาป่า นายไม่เรียนรู้เลยอันนี้รับหัวโขนแทนที่ระลึกนะ
ใส่เลย สวยดี
กาลครั้งหนึ่ง แพะนักกีฬาออกไปตั้งแคมป์บนภูเขา เธออยากปีนเขาให้สูงกว่าปกติ อากาศดีเหมาะแก่การปีนเขา แพะนักกีฬาเตรียมอุปกรณ์ปีนเขาพร้อมแล้ว เธอรู้ว่าได้เวลาเริ่มกิจกรรมของเธอแล้ว เมื่อแพะนักกีฬาเริ่มปีนเขา เธอไม่รู้ว่ามีดวงตาคู่หนึ่งมองดูอยู่ห่างๆ
เจ้าตัวแสบน้อย กล้าดียังไงถึงได้ปีนสูงกว่าคนอื่นเขาแบบนี้ ฉันจะปีนให้เร็วกว่านายให้ดูเอาละแล้วเมื่อฉันขึ้นถึงยอดฉันจะปักธงฉันตรงนั้น เฮ้เธอเฮ้เฮ้แม่หนู เธอคิดว่าเธอปีนได้สูงกว่าคนอื่นเขาอย่างนั้นเหรอ
หมาป่านายมาทำอะไรที่นี่ ลงไปเลยนะเดี๋ยวนายตกเขาอะใส่รองเท้าแตะปีนเขาไม่ได้หรอกนะอย่าทำ
<laughs> นี่อย่าโง่ไปเลยถ้าเธอปีนได้ฉันก็ปีนได้
หมาป่าเริ่มปีนเขา มันไม่สนใจคำแนะนำแม้แต่น้อย มันไม่ได้ใส่รองเท้าที่เหมาะสำหรับการปีนเขา
นี่มันง่ายจะตายไปไม่เห็นเหรอฉันก็ทำได้เหมือนกัน
นี่หมาป่าถึงนายจะชั่วร้ายและประหลาดแต่ฉันก็ไม่อยากให้นายเจ็บฟังฉันให้ดี ถ้านายไม่ใช่นักกีฬาอย่างฉันน่ะ
บลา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 ฉันไม่ได้ยินหรอก
หมาป่าคิดว่าถ้าจะมีใครขึ้นไปถึงยอดเขาก็ควรจะเป็นมัน มันกระตือรือร้นที่จะปีนให้ถึงยอดเขาโดยที่ไม่ระวังตัวมันก้าวเท้าพลาดแล้วเริ่มตกลงไป แพะนักกีฬาตอบโต้อย่างรวดเร็วและจับเชือกไว้ก่อนมันจะหลุด
ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย ช่วยฉันด้วยแพะนักกีฬา
ฉันจับเชือกไว้แล้วไม่ต้องกลัวนะหมาป่าปีนขึ้นมาฉันจะดึงนายเอง
โอเคเด้อโอเค ดึงฉันเลยดึงฉันขึ้นไปฉันกลัว
ฮะ ระวังนะยอดเขามันแคบมากๆและนายอาจจะตกได้
<laughs> เจ้าโง่เอ้ยฉันทำได้แล้วฉันขึ้นมาถึงยอดเขาก่อนทุกๆคนเลยยาฮูเย่ <laughs>
แพะนักกีฬาปีนถึงยอดเขาและปักธงของเธอ
ฮะ
ช่วยด้วยช่วยด้วย อ่ะอุ้ย รองเท้าแตะคู่โปรดฉันตกลงไปแล้ว ไม่นะ
นายพลาดอีกแล้วนะเจ้าหมาป่า ไม่เคยเรียนรู้เลยอะ รอฉันก่อนนะฉันช่วยนายเอง <laughs>